สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับกับช่องวันวันของผมก็งี้แหละนะครับครับและ ตอนนี้ก็พบกับเกมที่มีชื่อว่า Hitman Reborn เนาะตอนแรกผมก็ว่าจะไม่แนะนำ เกมนี้แล้วนะเพราะมีคนแนะนำเยอะแยะแล้วครับแล้วผมว่าจะรอตัวใหม่ก่อนก็แนะนำตัวละครเอาแต่ ไหนๆได้ครับยอดวิวตอนนี้มี คนดูเยอะเลยครับ จาก ครั้งก่อนๆผมแค่คนดูแค่ เท่าไหร่เอง 40-50 ยอดวิว ดูตอนนี้ครับ นี่ตอนนี้ขนาด 48 ชั่วโมงนะครับขึ้นมา 900 คนดู ครับ ดูเลยครับยอดดูจำนวนเรียลไทม์วิดีโอยอดนิยมนะครับขึ้นมา 97 96 83 46แล้ว33 เลยนะ แล้วก็มาดูกันนะครับว่า เกมที่ ตอนนี้ก็เป็น
どんなに強い敵でも
เบต้าแล้วเนาะ แล้วเสียงเพลงผมตัดออกนะครับเพราะมันโดนลิขสิทธิ์เนาะ
仲間のために必死で戦う。
แล้วผมจะไม่แนะนำอะไรดี ไม่มีอะไรแนะนำเพราะผมทำคลิปไปแล้ว แน่แต่ผมจะมา
10カウントのゴングが鳴らない限りリングに立ち続ける。
แนะนำตัวนี้นะครับ ตัวละครที่มีชื่อว่า
それがボクサー魂というものだ。
ซาซางาวะเรียวเฮนะครับ โจมตี B ป้องกัน C HPA นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมว่าจะ รีวิวใหม่เนาะซาบดะชินะโยชิภาคอนาคต
みんなが楽しい日常に戻れるために、
เพราะอันเก่าโดนลิขสิทธิ์เพลงนะ
俺は絶対勝つ。
ผมว่าจะลบออกแล้วก็ทำใหม่ นะครับมาดูกับตัวละคร เรียวเฮกันนะครับ
京子は俺の宇宙唯一無二のかけがえのない妹だ。
เรียวเฮกับ skill แรกเนาะ skill แรก mention เป็น ท่าหมัด รวดเร็วความเร็วสูงเนาะดูเหมือนจะชนแบบมั่วๆแต่ทุกหมัดโจมตีจุดอ่อนของศัตรู ทุกแต้มสร้างความเสียหาย 720% แล้วก็ skill 2 หมัด สร้อยพลังอาทิตย์ ใช้พลังสุดขั้ว ปล่อยหมัดอัปเปอร์คัตตรงเข้าไปทำลายคางศัตรูสร้างความเสียหาย 640% นะครับ และ skill ที่ 3 หมัดระเบิดสุดขั้ว ปล่อยหมัดรัวๆบนไปยังพื้นดินทำให้ศัตรู ล้มลงครับแบบไม่มีทางโต้กลับ สร้างความเสียหาย 720% ครับแล้วก็ ultimate เนาะ ultimate หมัดสอดแสง บิ๊กอรุณ นั่นแหละ ท่าที่ได้รับ การถ่ายทอดจาก โคโลเนโลนะครับ ไอโกบาเรโนใช่ไหมที่ยิงปืน รวมพลังทั้งหมดที่ มีไว้ ด้วยกันนะครับปล่อยพลัง ปะหนึ่งกับพระอาทิตย์และสร้างความเสียหาย 1,600% นะครับและฟื้นฟู HP กับทีม 20% เนาะ ครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดูเนาะ ปื๊ดตืดตืดตืดเอาไปที่ผจญภัยก่อนเนี่ยครับ ผจญภัย ผมก็อัพของไม่ค่อยเต็มอยู่ ด่าน 2.1 น่าจะไหว แล้วเนี่ยตอนนี้ผมก็ปั้นอยู่ แค่นี้นะเพราะตัว ASR ตัวเด่นๆผมไม่เจอเลยตัวที่ผมแนะนำไปเนาะ เรา
よし、
นี่เข้านะครับ
ボクシングで勝負しようではないか。
เร็วเฮเราไปดูกันนะครับว่า skill มันจะเป็นแบบไหนนะครับ ใครชอบเรียวเฮก็ปั้นได้เนาะ ตัวมันก็เก่งอยู่นะครับอันนี้ skill หนึ่งครับ นะครับ อันนี้โจมตีธรรมดานะ เฮ้ยไม่ใช่ เอาใหม่ครับเอาใหม่อันนี้โจมตีธรรมดา ต่อยหมัดนะครับ แล้ว skill หนึ่ง นะครับมันจะเสย uppercut ขึ้นข้างบนเนาะ แล้ว skill ที่สอง นะครับ แค่นี้เลยเดี๋ยวเฮ โอ้โห ไม่ทัน skill ที่สามต้องเปลี่ยน map เนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ reset reset ครับอันนี้ skill หนึ่งเนาะได้ดูมาละ นะครับ uppercut แล้ว skill สอง นะครับต่อยรัวขึ้นฟ้าแล้วก็ต่อยลงมาเนาะ เรามาดู skill สามกัน ต่อยอัดพื้นไหนอ่ะ แล้วก็ต่อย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  ต่อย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  เดี๋ยว จะได้หา ulti ไหมเนี่ย แล้วก็ต่อยต่อยลงพื้นต่อยลงพื้นนะครับ skill ที่สาม skill ที่หนึ่งต่อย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 แล้วก็งัดขึ้น ไม่ได้หัน ulti นะ เดี๋ยวเราไปดูต่อสู้ real time นะ ว่ามันจะสู้กับคนชนะหรือเปล่านะครับ ว่าจะไหวไหมอะไรไหม เพราะผมก็ไม่เคยลองเล่นเนาะ ครั้งแรกเลยตัวนี้ เข้า arena ใช่ไหม เนี่ยศึกแห่งชัยชนะ หมดนะครับดูตัวละครง่ายที่สุดละ
よし、ボクシングで勝負しようではないか。
โอ้โหเวล21 โอ้เนี่ยครับตัวเนี้ย ผมไม่ได้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันวะ บิลเฟกอร์ใช่บิลเฟกอร์อย่างโหด ครับ ต่อยต่อยต่อย นี่ อันนี้น่าจะคอมเนาะ ถ้าเป็นโคนนี่คงสวนมาแล้วครับ ง่ายเลย ที่นี่ มันเดี๋ยวคนจะไม่เห็นเดี๋ยวเขาจะไม่เห็น กระเด็นเข้ามาข้างในอ่ะ ออกมาออกมา โอ้โห
来いよ。
ใจไปสุดเลยเนาะ ครับต่อยต่อย ต่อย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 นะครับ ถ้าเป็นคนหลุดไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นแค่คอม
バイビー。
แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยครับถ้าตัวนี้เอาจริง
来いよ。
เวลดิ้นสู้เบลเฟกอร์มาได้นะ ถ้าผมแนะนำ นะครับเรามาดูอัลติเมทกันนะครับ หรือต้มอ๋อรวมพลังแล้วตัด โจมตีทีเดียว เดี๋ยวผมขอ ตัดไปตอนที่สู้เสร็จเลยนะครับ นะครับแล้วก็จบ
悪くねえな。死ぬ気で戦うその勇気は
นะครับแล้วก็จบแล้วนะฮะ
永遠に残るんだ。
เรามาดู สุ่มกาชาดีกว่าครับกับ กาชาก็ไม่มีอะไรเนาะ มีแค่ ตัว สวัสดะ ชินะโยชิภาคอนาคตนะครับ ตัวนี้ แล้วเพื่อนๆที่ เข้ามาใหม่จะได้รับตัวอะไรนะ ซันซัตใช่ไหมครับตัวนี้
負け犬はかっけす。
ซันซัตฟรีเลยนะครับแล้วก็ตั๋วสัก10 ใบนะไหมแล้วก็นี่ ตัวนี้สำคัญเลย เบียวคูยะนะครับ ก่อนที่จะไปสุ่มเนาะ สุ่มแค่โลหนึ่งเรามาดู กับ เบียวคูยะกันนะครับอันนี้สำหรับคนที่เติมเงินเนาะ เติมเงินก็จะได้ตัวนี้กิจกรรมหรือเปล่านะเบียวคูยะไม่ใช่แล้วเกมนี้ก็เปิดมา3 วันแล้วเนาะ อยู่ไหนนะ นี่ อันดับนะครับ ใครถึง150,000จะได้เบียวคูยะเนาะ3 คน เอ้ยไม่ใช่เบียวคุยะสิเบียวคุรันเบียวคุรันเราผมจะมาให้ดูเนาะ ว่าตัวมันเป็นแบบไหนตัวเบียวคุรัน ผมก็ไม่ได้เติมเนาะตัวเลยไม่โหด ไม่ถึงราคา โอ้ยโดนก่อนเลยครับเบียวคุรัน skill แรกนะครับเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็ตีโอ้ย แล้วก็ตีธรรมดานะนี่ อย่างโหดตัวเบียวคุรัน แล้วก็
これを試すしかねえな。
skill ที่2นะครับ แล้วก็ skill ที่3นี่มันจะจับเนาะถ้าผมจำไม่ผิด ครับดึงมาครับซึ่ง โอ้ยไม่โดน
甘いよ。
จี้จุย
震えてんじゃん。
แล้วก็จับเนาะนี่ดึงมา
甘いよ。
ครับเรามาดู ulti กับตัวเบคุรานนะ ใครอยากได้เบคุรานก็ เซิร์ฟใหม่เซิร์ฟใหม่
誰にも止められない。
ตอนที่มันนี่อัพ ulti นี่ ไม่หันไม่ชัดครับมาหันไม่ชัดเอาใหม่
誰にも止められない。
ครับมังกรบอกมาครับวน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 แล้วก็บินขึ้นไปแล้วก็ยิงพลังลงมาต้ม
ええ
แค่นี้ครับตัวเบคูรัน
え、誰にも止められない。
อันนี้ก็แมปทดลองนะใช้ได้ตลอดเลย ยิงจิ้ว
震えてんじゃん。
ครับชนะตัวมันสวยนะครับตัวเบคูรัน แล้วก็ไปกันที่รอคอยนะครับสุบ กาชา แต่สุ่มได้ครั้งเดียวเนาะ ว่าตัวไม่มี ได้ครั้งเดียวจริงด้วย ไม่พอ ไม่พอเพชรไม่พอครับสุ่ม2ครั้ง ครับสุ่มกำจัดเวลานะครับตัวนี้มันจะเพิ่มเรทตัวซื้อหน้านะครับแล้วผมก็จะมารีวิวตัวซื้อหน้าใหม่เนาะ สุ่มนะครับโอ้โห ไม่ได้แน่เลย ได้แค่ตัว S เอ้ยสุดยอดครับได้ตัว ASR ขอเป็น มุคุโร่เพราะมุคุโร่อย่างโหด ขอเป็นตัวมุคุโร่นะ มุคุโร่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  มุคุโร่ ไม่ใช่ เฮ้ยสวย
舞い戻って
ได้ดั่งใจเลย ตัวมุคุโร่นะครับโหดใน
輪廻の
VIP กับตัวเบฟิกอร์2ตัวนี้ยังโหด ผมแนะนำเลย ถ้าใครได้นี้ปั้นเลยนะครับ ตัวมุคุโร่ สวยครับล่าแล้วก็ <laughs> แล้วมันก็รีเนาะ120 ครั้งมันจะสุ่มได้นะครับ นี่ครับตัวมุคุโร่ นี่ แล้วผมก็เหลือ3-4ตัวนะ ที่ยังไม่ได้ นะครับตัวมุคุโร่ยังโหดนะครับตัวนี้ ผมแนะนำให้
嘘と真実、
รีหาเลยก็ได้เนาะ
その両方を操るのが霧です。
ตัวนี้โหดนะครับตัวเอแดตัวนี้ นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้เลยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ See you again. Goodbye.